อักษรขอมไทยกับอักษรเขมรในกัมพูชาต่างกันยังไง อักษรขอมไทยนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีความคล้ายคลึงกับอักษรเขมรในกัมพูชา แต่มันก็ยังมีข้อแตกต่าง เพราะว่ามันมีวิวัฒนาการที่แตกต่างกันนี่เองครับ ตัวอย่างเช่น อักษรเขมรในกัมพูชาเนี่ยที่เขาใช้เขียนโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะนิยมใช้อักษรเฉลียง หรือไม่ก็อักษรโชนะครับ ซึ่งเป็นอักษรที่ถูกปรับแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อใช้เป็นตัวพิมพ์ ซึ่งถ้าเอามาเทียบกับอักษรขอมไทยนะครับ ก็จะมีตัวที่แตกต่างกันอยู่ เช่น ตัวทอทหาร แล้วก็ตัวรอจุฬา แต่ถ้าเป็นอักษรอีกประเภทหนึ่งของอักษรเขมรนะครับ เขาจะเรียกว่าอักษรมูล ตัวเนี้ยจะใช้กับพวกประกาศหรือว่าใช้กับพวกทางศาสนานะครับ อันนี้มันก็จะเป็นอักษรที่คล้ายกับอักษรขอมไทยอยู่ครับ แล้วนอกจากนี้อักษรขอมไทยเนี่ยยังมีจุดที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งครับ คืออักษรขอมไทยจะมีการเขียนวรรณยุกต์ เพราะว่าในภาษาไทยเนี่ยเรามีวรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวา แต่ในภาษาเขมรนะครับเขาจะไม่มีวรรณยุกต์ เวลาพูดเนี่ยเขาก็จะพูดด้วยสำเนียงเสียงเรียบๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยอักษรเขมรในกัมพูชาเนี่ยจึงไม่มีวรรณยุกต์นี่เองครับสำหรับใครที่มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนท่านอื่นๆสำหรับวันนี้ผมโป๊กจากช่อง Story Check In ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ